สวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวเก็บผลงานในค่ำคืนนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็วันนี้ปล่อยรีวิวรัวๆเลยนะครับ ตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตัวนี้เป็น MB08DDDD นะครับ เป็นโมเดลจากค่ายเวลนะครับ จากค่ายเวล หน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ MB08D จะมีทั้งหมดนะครับ ตัวปืนจะมีทั้งหมด 4 สีก็คือสีดำนะครับ แล้วก็สีทราย แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีเขียวลายพราง ACU ซึ่ง เขียวลายพราง ACU จะเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ เขียวลายพราง ACU ตอนนี้เราจะเหลือแค่ดำแล้วก็ลายพราง ACU เท่านั้นนะครับ ที่มีของเข้ามานะครับอ่ะมากลับมาตรงนี้ ลายพราง ACU ตัวนั้นเราเหลืออยู่อีก 2 ตัวนะครับในสต็อก ซึ่งเรายังไม่ได้มีรีวิวปรับแต่งแบบตัวนี้เขาเรียกว่าปรับแต่งจัดเต็ม CNC นะครับ ก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้ คนที่จะซื้อปืนแต่งเซตแบบนี้นะครับ CNC แต่งแรงแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าของมันเราได้มาแค่2ลัง6ตัวแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เอาไว้ขายแต่ง แล้วก็สีทรายกับสีเขียวหมดนะครับ แล้วของที่มาเติมสต็อกรอบล่าสุดนะ ที่เพิ่งอัพรีวิวไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ มีแต่สีดำเท่านั้น แล้วก็สีดำตัวนี้ น่าจะเป็นรีวิวแรกที่ผมได้แต่งแรง CNC แบบนี้จัดเต็มนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นแต่งแรงแต่งแม่นธรรมดาไม่ได้ลงของ CNC เนาะ ก็ตัว CNC ที่ช่างยนต์เคยทำรีวิวในช่อง YouTube ไปก็จะเป็นตัวสีเขียวแล้วก็สีทราย ซึ่งจริงๆแล้วคุณลูกค้าไปดูรีวิวตัวสีทรายรุ่นนี้นะครับ สีทรายมาแล้วก็เอามาบอกเราในแชททาง LINE ว่าอยากได้เซตแบบนี้ แต่ต้องขออภัยสีทรายหมด ผมก็เลยได้ถ่ายรูปสีดำแล้วก็สีเขียวลายพรางไว้ให้ คุณลูกค้าเลือกนะครับ ปรากฏว่าหวยออกที่สีดำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้มีผลงานบนช่อง YouTube สีดำบ้างนะครับ ผมจะทำงานลงช่อง YouTube ก็จะเป็นออเดอร์ที่ลูกค้า ออเดอร์เข้ามาแต่งนะครับอยู่ดีๆจะเอาปืนมาแต่งแล้วก็มาเล่นไม่มีนะครับ เราจะประกอบสดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ จะเน้นเป็นออเดอร์เข้ามาก่อนถึงจะประกอบให้ เรามาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้กันนะครับ วันนี้นี่ครับ อุปกรณ์ภายในทั้งหมดนะฮะจะเป็นของ CNC อย่างที่เห็นภายนอกเนี่ยก็จะมีคันหลังนี่แหละเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ แล้วก็ฝาปิดตัวอลูมิเนียมด้านหลังท้ายนี่จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นงานเหล็กอลูมิเนียมผสมกันเข้ากัน แล้วก็สแตนเลสก็คือจะเป็นกระบอกลมตัวนี้ นะครับ ทีนี้ของที่เราเปลี่ยน ทุกอย่างตรงนี้เราก็จะคืนคุณลูกค้า ของเดิมเริ่มที่กระบอกลมหัวใจสำคัญเลย อันนี้เป็นชุดลมนะครับ มันจะเป็นตัว เนี่ยครับดูดีๆนะมันจะบางนะครับ มันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมนะไม่ใช่สแตนเลส แล้วด้านหลังเป็น นะครับอลูมิเนียมหล่อเข้ามา เอาเข้ามาประกอบกันแล้วก็ ย้ำเหล็ก เห็นไหมครับย้ำเหล็กสอดเข้ามา1เส้น แล้วก็ย้ำใช้เครื่องกดนะครับ กดให้ ตัวอลูมิเนียมเนี่ย เป็นชิ้นเดียวกันก็คือเป็นรอยต่อ ถ้าเป็นกระบอกลมสแตนเลสของเราตัวนี้จะเป็นกระบอกลมสแตนเลสชิ้นเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตัวหัว ลมจะเป็นทองเหลืองนะครับ ซึ่งของผมเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะที่ใส่ไว้อยู่เป็นงานเอาสแตนเลสทั้งแท่งโยนเข้าไปในเครื่อง CNC แล้วก็กัด milling ออกมาเป็นตัว กระบอกลมสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตัว ชุดลั่นไกอยู่นี้นะครับ หัวใจสำคัญที่ แต่งแรงนะครับ ก็จะมี ตัวอันนี้จะเป็นตัว safe คันรั้งนะครับ ซึ่งเราจะถอดออกสำหรับปืนแต่ง CNC นะครับ ไม่มีงาน CNC ทำมาแก้นะครับ เพราะว่าตัว safe คันรั้ง2ชิ้นนี้ มันจะ ถูกถอดออกถ้าเราแต่งแรงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์นะพูดตรงไม่มีประโยชน์ มันจะเอาไว้ขึ้นคันรั้งแล้ว ตัวคันรั้งเนี่ยมันไม่ตกลง ซึ่งถอดออกก็ไม่มีผลนะครับ แล้วก็ตัวสำคัญจะมี3ชิ้นนี้ก็คือ เชียร์กระดก ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะคานกลางนะครับคานกลางของโรงงานมาเป็นเหล็กก็จริงแต่ไม่ได้เป็นเหล็กที่แข็งนะครับคานกลางอันนี้เชียร์กระดกคานกลางนะครับ แล้วก็แกน stopper 3ชิ้นนี้หัวใจสำคัญชุดละ1,600ตรงนี้ก็จะเป็น ของผมนี่จะเป็นงาน CNC เป็นเหล็กกล้านะครับ3ชิ้นนี้คือเหล็กกล้าเอามาทำในปืนตัวนี้นะครับ ตอนนี้ประกอบกลับเข้าไปแล้ว แล้วก็ตัวแกนท้ายของโรงงานเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมแล้วเจาะรูแบบนี้ด้วยนะอลูมิเนียมแล้วก็เป็นบูชลูกปืนตัวนี้นะครับแบริ่งของผมจะเป็นบูชเหล็กนะครับบูชจะเป็นเหล็กแล้วแกนท้ายนี่จะเป็นเหล็ก CNC นะครับเอามาใส่ในปืนตัวนี้ คันรั้งของเดิมเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เวลาดึง บ่อยๆเนี่ยมันก็อ่อนนะไอตัวนี้มันเป็นไม่ใช่อลูมิเนียมแท้นะครับ มันเป็นอลูมิเนียมหล่อขึ้นมาเป็นเหล็กประมาณพวก zinc alloy ผสมนะครับมันก็ชอบหักนะก็เปลี่ยนเป็น CNC ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทรงก็เท่ขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็มี ลูกสูบ ตัวนี้จะเป็นลูกสูบของเดิมจากโรงงานเป็นอลูมิเนียมนะครับ ของเราจะเป็นลูกสูบ CNC ครับ ด้านหลังจะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตัวลูกสูบจะเป็นอลูมิเนียมทรงเท่ๆนะครับ สปริงนี่เป็นสปริงเบอร์ 1.2 นะครับ จากโรงงาน 1.3 นะครับ จากโรงงานแรงก็ประมาณ 500 แต่ของเรานี่ทำแรงที่ 650 บวกหรือ 700 นะครับ ท่อเดิม จากโรงงานเป็นทองเหลือง นะครับ ผมปรับแต่งเป็น ตัว ท่อรีดนะครับ ท่อรีด นี่ครับ แล้วก็ อะแดปเตอร์เหล็กนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์เดิม นะครับ เป็น อะแดปเตอร์เดิมเป็นอลูมิเนียมนะครับ เวลาใส่เข้ามามันก็จะไม่มีอะแดปเตอร์ฝั่งนี้นะครับ ที่เป็นตัวใส่เก็บเสียง นะครับ พิเศษตัวนี้นะครับ ได้ท่อ 650 มิลของวิทาลี่ 6.03 นะครับ ยาวเท่าเก็บเสียง 7 นิ้วพอดีเลยนะครับ เป็นตัวแต่งแรงนะ เราก็ต้องใส่ท่อยาวๆ แม่นๆนะครับ ก็คือนี่อะแดปเตอร์แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายที่เราปรับแต่งเป็นในเรื่องของฝาปิดตูดนะครับอันนี้ของเดิมนะครับ หล่อขึ้นมา ของเราเป็นอลูมิเนียม CNC เลยแล้วก็ด้านท้ายตัวนี้ที่ว่าไว้รับลูกปืนก็จะเป็นเหล็กนะครับเอามาสอดประกอบเข้ากันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเดี๋ยวให้กล้อง ดูภาพปืนสวยๆก่อนอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ มาแล้ว ติดตั้งโดย scope 4 ถึง 16 เท่านะครับตัวนี้เป็นคูณ 16 เท่าแล้วให้ตัวปกติมันจะเป็น3 50 ถึง 9 นะครับแต่ผมให้เป็นตัว 16 ไปพิเศษไปนะครับตัวนี้ เราจัดตัวที่ scope ที่ใหญ่ยาวกว่าแพงกว่า ตัวนี้ 3,200 แต่ว่าในเซ็ตเป็น 2,900 นะผมให้ตัว ซูม 16 เท่าคุณลูกค้าไปเลยนะครับเพราะว่า3 ถึง 9 เท่าเราหมดนะครับเราก็เลยให้ตัวจัดเต็มไปแล้วก็มีชุดเลเซอร์นี้ นะครับ เลเซอร์พร้อมขาเลข 8 เป็นเลเซอร์ 35 วัตต์ นี่ครับเลเซอร์เขียวชี้เป้านะครับ เอารัดติดกับ scope เดี๋ยวให้กล้องดูให้กล้องจับภาพปืนสวยๆก่อนผมไปหยิบกระบอกลมสแตนเลสให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือ ที่เราใส่ไปในปืนนะครับ ที่ผมพูดให้ฟังเนาะผมก็ลืมหยิบของมาเทียบให้ดู แต่จริงๆผมก็คิดว่าลูกค้าคุณลูกค้าหรือแฟนแฟนเพจ Facebook แล้วก็แฟนๆที่ติดตามในช่อง YouTube ก็คงเข้าใจนะว่า งานที่ร้านเราเนี่ยเป็นงานระดับ เราทำงานดีๆออกมาขายนะครับนี่ครับอันนี้ตัวที่แต่งอยู่ในปืนตัวนี้นะเห็นไหมครับมันจะไม่มีรอยต่อมันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับตัวนี้ไม่มีรอยต่อไม่กลัวไม่ต้องกลัวว่าจะพังนะครับ เป็นงาน CNC นะครับ อันนี้ ก็จะเป็นงานเทียบนะครับงานแกนท้ายนะครับนี่ แกนท้ายของตัวเดิมนะครับนี่ของเราเป็นสแตนเลสนะครับเป็นเหล็กนะครับ CNC แล้วก็ อันนี้เป็นชุดลั่นไกนะเพื่อนๆ นี่3ชิ้นนี้ เทียบกันก็คือชิ้นนี้ก็คือชิ้นนี้ นะครับเห็นไหมครับทำมาแก้ก็คือทำแก้จุดบกพร่องของเขาเป็นเหล็กนะครับแล้วก็ชิ้นนี้ ก็คือชิ้นนี้ นี่ stopper นะครับอันนี้คันกลางนะครับแล้วก็ แกไอตัวกระดกนะครับเราเป็นเหล็ก นี่ครับที่เราใส่ในปืนนะ แล้วลูกสูบมาลูกสูบ ประมาณนี้สีขนมหวานน่ากินนะครับ นี่ลูกสูบเป็นลูกสูบแต่งนะครับ อันนี้ของเดิม มันมีสีน้ำเงินสีเทาสีเรามีหลายสีนะครับแต่ว่าบางทีลูกค้ามันอยู่ข้างในนะเรามองไม่เห็นหรอกเราก็เลย บางทีเราหยิบอันไหนได้เราก็ใส่ให้ลูกค้าไปนะครับลูกสูบแต่งซิ่งนะครับลูกละ 1,600 นะตัวนี้ก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นตัวสแตนเลสนะครับ เอาไว้เกี่ยวกับตัวนี้ เพื่อรับแรงสปริงแข็งๆนะครับนะ เป็นลูกสูบ CNC อันนี้คือภายในที่เรามองไม่เห็นเนาะก็จะมีลูกสูบแกนท้ายแล้วก็ตัวชุด คงทนนะครับแล้วก็พวกนี้กระบอกลมกระบอกสูบบอกไปแล้วคันล้างฝาปิดตูดนี้จะเห็นจากภายนอกนะครับท่อรีดเห็นแล้วเนาะสปริงก็จะเป็นสปริงเบอร์ 1.7 นะครับจะเป็นแบบนี้ของเราจะเป็นสปริงขดพิเศษนะครับสั่งขดพิเศษแข็ง นะครับ ดูสั้นๆอย่างนี้แข็งโคตรนะครับเดี๋ยวดูตอนผมดึงก็แล้วกันนะครับก็อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีตามนี้นะครับที่เห็น อันนี้ก็จะเป็นของเดิม ที่คืนคุณลูกค้านะครับ พวกนี้ก็คืนหมดนะก็ speed loader นี่แถมมาแล้วก็ชุดประแจประกอบนะครับ ก็เหมือนรีวิวใหม่แกะกล่องเนาะอุปกรณ์พวกนี้เรามีให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม้สำหรับทำความสะอาดลำกล้องก็แถมอยู่ในกล่อง เดี๋ยวเรามาทดสอบ ความเร็วกระสุนกันเดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูก่อน อ่ะมา สายสะพายนี่เขาแถมมาอยู่แล้วนะจากโรงงานนะครับ ตาชั่งผมจะรับไหวหรือเปล่า ได้อยู่นะครับ
ไม่ได้
<laughs> Error ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมมี ดิจิตอลไม่ได้เรื่องครับผมมีอนาล็อกอยู่ เดี๋ยวผมมีอนาล็อกอยู่รอแป๊บนึง อันนี้คือตาชั่งในตำนานนะฮะ ขโมยของแม่มาเมื่อก่อนแม่เคยขายหมูอยู่ในตลาด ตอนนี้แม่แก่แล้วนะครับให้แม่คุณแม่อยู่บ้านนะเอ้ย ขออภัย 00 มาดูกันครับ ห้ามแซวนะตาชั่งเก่า
โอ้5 กิโล กว่า5 กิโล
5 กิโล 5 กิโล 6 ขีด ตกกิโลเท่าไหร่เนี่ย ปืนราคา 23,000 22,000โลเท่าไหร่คิดตีผิดโลเส้นราคาตัวปืนตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะผมขออนุญาตนะ พี่ปิกนิกนะครับคุณอดิศักดิ์นะ จากเชียงรายแป๊บนึงนะทั้งหมดอยู่ที่ 22,850 บาทนะครับที่แต่งทั้งหมดนะครับ คือต้องบอกเลยว่าใหญ่ยาว นะครับแข็งใหญ่ยาวตัวนี้นะเข้าคอนเซปต์เลยแข็งใหญ่ยาว น้ำหนัก5 โล 6ยาวล่ะมา แหมอย่างยาว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ อ่ะนี่กล้องมานี่เลย130เซนติเมตรนะครับแล้วก็ยาวทั้งหมด51นิ้ว51นิ้วนะน้ำหนักรู้แล้วนะ5โล6ทีนี้ ปืนตัวนี้มันยาวเกินใช่ไหมแต่กล่องที่มันมีความยาวประมาณ120เซนใส่ได้นะเพราะ MB08 มัน เห็นไหมครับ มันพับท้ายได้ พอพับท้ายปุ๊บนะครับเพื่อนๆมันจะเหลืออยู่แค่100ไม่สินี่ครับ100กับอีก8เซน42นิ้ว ลงกระเป๋าได้พอดีพอดีเลยนะครับถ้าเกิด ในกรณีที่ซื้อกระเป๋าเพราะมันพับท้ายได้นะครับแล้วก็ลูกเล่น MB08 กับ MB01 เนี่ยปืนเนี่ยมันต่างกันแค่ตัวพันท้าย MB08 พับได้นะ MB01 จะพับไม่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพันท้ายเนี่ยมันมีลูกเล่นอยู่นะเพื่อนๆนะเวลาดึงออกก็งัดเลยนะครับนี่ ก็คือ มีตัวขาตั้งนะครับ นี่ขาตั้งหลัง ดึงยืดหดได้นะครับปรับได้อีก6ระดับสำหรับตัว MB08 ตัวนี้นะเวลากดเข้าก็กดปุ่มนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็ท้ายพับได้นะ1ท้ายพับได้2มีตัวตั้ง3มีในส่วนของ ยกแก้มนะครับยกกระบัดหรือยกแก้มตรงนี้ เราสามารถปรับระดับได้อีกนะครับนี่ครับ เอาขึ้นลงได้นะครับ อยู่ที่เราชอบเลยเราโยกขึ้นโยกลงแล้วก็เราก็เลือกตำแหน่งระดับรองแก้มแล้วก็ขันอัดนะครับประมาณนี้ ก็จะมีอยู่ ลูกเล่นมันก็จะมีอยู่3แบบก็คือยกท้ายได้ตั้งท้ายได้แล้วก็พับได้ นะครับ มา ลูกกระสุนตัวนี้เป็น ไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเร็วนะครับความเร็วกระสุน สปริงเบอร์ 1.7 เนี่ยทำความแรงได้ที่650บวกนะครับ ลูกกระสุน 0.20 กรัมใช้ในการทดสอบ ผมจะใส่ไปสัก 5-6 เม็ดเนาะ ตามเซตแล้วนะครับตามเซตแต่งแล้วตัวนี้ เนื่องจากมันเป็นปืนที่มีความแรง 650 ถึง 700 นะครับผมจะใช้ ลูกกระสุน 0.20 เนี่ยวัดความเร็วกระสุนมาตรฐานให้ก่อนแล้วก็ในส่วนของตัวปืน เราจัดเป็น 0.32 นี่นะครับให้คุณลูกค้า เป็น 0.32 นะเดี๋ยวผมจะเอา 0. เดี๋ยวไป เรา 0.32 อันนี้ของผมนะ เดี๋ยวมาวัดดูว่า มันจะหายไปเท่าไหร่รู้สึกจะหายไปที่70นะครับ ลูกกระสุนอยู่นี่แล้วนะครับ เวลาดึงนะครับปืนแต่งแรงแบบนี้เวลาดึงก็ ถ้าเราดึงมาเนี่ยค่อยๆดึงเนี่ย มันจะมีแรงต้านของสปริงมันจะดึงเรากลับ ผมบอกเลยว่าดึงเรากลับแน่นอนเพราะว่ามันแข็งมากเวลาดึงนะครับยกแล้วนะครับชันกับเข่าชันกับพุงชันกับไหล่แต่ส่วนใหญ่ชันกับไหล่ผมก็ไม่ไหวนะผมชันกับหน้าอกหรือพุงนะฮะ 1 2นี่ครับ ฮึบเดียวนะ เครื่องวัดความเร็วกระสุนเพิ่งเปิดนะครับ00นะครับมาดูความเร็วกระสุนกันพ่อแม่พี่น้อง โป้งเข้าไป7007นะครับนี่คือลูก 0.20 นะคือคุณลูกค้าขอ700มานะครับ จะประมาณนี้นะครับ700 704นะครับ โคตรแรงอ่ะเดี๋ยวเรามาดู700นะครับเรามาดูความเร็วกระสุนของ 0.32 นะครับ ใส่ไปสัก ผมรีโหลดนิ้วนะครับ สัก5นัดนะครับ 1 2 3 4 5ก็ยัง600บวกนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะ32นะน่าจะเป็นลูกที่เหมาะที่สุดละ นะครับ ยาวจริงๆปืน โอ้โหพ่อแม่พี่น้องมันยัง568อยู่เลยอะ ถือว่าโคตรโหดนะครับ575หายไป100กว่า เนาะ580หายไป100กว่าก็แต่ก็ยัง500กว่าครับ5เกือบ600อะฮะ นี่580โอ้หนักจริงๆก็ความเร็วอยู่ประมาณ580นะครับถ้าเป็นลูก 0.32 แต่เรารู้แล้วแหละว่า 0.20 เนี่ยเป็นความเร็วมาตรฐานที่ ใช้ลงสนามกันทั่วไปอันนี้คือความเร็วมาตรฐานของปืนบีบีกันที่ใช้ 0.20 วัดนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปปืนอันนี้มันลงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันแรงเกินนะครับเป็นปืนที่แต่งทนแต่งแม่นแต่งแรงนะครับ แต่งทนถึกแต่งแม่นแต่งแรง เป็นปืนที่จัดเต็มเลยนะครับชุดแต่งแรง700อันนี้คือชุดคิดหมายว่าชุดที่เราคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ เอามาประกอบกับปืนอย่างที่เพื่อนๆได้ดูในรีวิวเมื่อกี้เรามีอะไรเราก็ใส่เข้าไปให้หมดนะครับต้องขอขอบคุณคุณลูกค้า ที่มีออเดอร์มาให้เราได้มีผลงานกันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอในคืนนี้นะครับฝากไว้อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับสำหรับ MB08 สีดำตัวนี้นะครับใครชอบก็ กดไลค์ให้พวกเราด้วยก็แล้วกันนะครับเราจะได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆมีผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆชมตลอดทั้งปีนะครับวันนี้ทางร้าน M4 บีบีกันลำปางนะครับผมช่างยนต์ก็ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแต่ก่อนไปฝาก ไปกดไลค์เพจให้ผมด้วยนะ Facebook แฟนเพจนะครับร้าน M4 บีบีกันลำปางนะครับ จะมีอยู่2เพจเพจชื่อภาษาไทยแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็นนี้เลยครับ M4 BB Gun Shop ก็อันนี้ ใครอยากพูดคุยกับพวกเราก็ทักไลน์ออฟฟิศเข้ามาได้นะครับ ก็จะเป็นแอดใส่อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ @M4 BB Gun Shop นะครับทักข้อความเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ทางไลน์ ง่ายๆนะครับง่ายๆอีกวิธีหนึ่งก็คือแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอเลยนะครับเพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอมันจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถทักข้อความทางเฟซนะครับหรือว่าทาง Facebook ทางไลน์เข้ามาได้ ถ้าแตะตรงชื่อคลิปวิดีโออย่างชื่อคลิปวิดีโอนี้มันชื่อคลิปวิดีโอทดสอบ MB08D แต่งแรง 700 อย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆแตะ ตรงชื่อคำว่าทดสอบ มันจะมีลิงก์ปรากฏขึ้น แอดเข้ามาพูดคุยกับพวกเราครับ ในเรื่องของเส้นราคาทั้งหมด รายละเอียดของตรงนี้ทั้งหมดเราใช้อะไรไปบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้างอยากรู้นะครับก็ทักเข้ามา เดี๋ยวเราส่งเซตรายการให้นะครับ วันนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม